วันนี้จะพาไปดูการติดกระดาษกาวสองด้าน ติดกระดาษกาวที่ฟิล์มสองด้านนะครับ แล้วก็จะบากเป็นช่วงๆเอาไว้ ข้างหนึ่งประมาณ ห้าถึงแปด เซนประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็มาลองดูนี่ก่อนกัน เตรียมชิ้นงานเราก็ก็ต้องขัดด้วยกระดาษทรายน้ำนะครับเบอร์สักเบอร์พัน บางคนอาจจะ เบอร์หกร้อยอะไรครับ หรือเบอร์สี่ร้อยที่เก่าๆหน่อยอะไรทำนองนี้ก็แล้วแต่ไปพลิกแพลงเอา พอตากแห้งเสร็จแล้วเราก็มาพ่นสีพื้น นะครับ พ่นสีพื้นพอหลังจากถ้าถ้าพ่นสีพื้นถ้าถ้าสีพื้นเราพอแล้วเราก็มันเหมาะกับลายฟิล์มแล้วเราก็พอแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดถ้า ยังต้องการความ ว่าสวยงามมากขึ้น หรือต้องการสีที่แปลกขึ้นก็อาจจะพ่นสีจริง หรือบางคนเขาเรียกว่าสีก่อนชุบนะครับ ฟิล์มแต่ละลายเราต้องไปพลิกแพลงเล่นสีเอาครับ เล่นสีที่ชิ้นงานนะครับ ชอบลายไหนสีไหนก็ไปพลิกแพลงเอา ครับ อันนี้เราก็พ่นสีสีจริง นะครับ สีจริงนี่คือสีที่พ่นแล้วก่อน ถ้าเป็นช่างสีรถก็คือพวกสีก่อนที่จะเคลือบเงา แต่เราเอามาชุบลายน้ำก่อน นะครับ ชุดฟิล์มลอยน้ำก่อนนี่ พ่น พ่นสีจริงแล้วนะก่อนก่อนจะเคลือบเงาเราก็ตากแห้ง ถ้าเป็นช่างสีรถคือพอพอ เขาพ่นเสร็จแล้วเขาจะก็ต่อด้วย เคลือบเงาเลย แต่อันนี้เราจะมาชุบลายก็ต้องรอเขาแห้งจริงๆนะระหว่างที่รอเขาเนี่ยเราก็มาตัดฟิล์ม ตัดฟิล์มรออันนี้ ชุดนี้จะเป็นวิธีการ ติดกระดาษกาวสองด้านนะครับ แล้วก็บากเป็นช่วงๆช่วงหนึ่งประมาณ ห้าถึงแปด เซนประมาณนั้น ห้าถึงสิบ หรือแปด เซนเนี่ยประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พันพันใส่แกนเอาไว้ นะครับ นี่สีสีที่เราพ่นเอาไว้เนี่ยมันก็ต้องรอแห้งจริงๆนะครับ อ่านี่ก็นี่นี่เราเราบากเตรียมรอไว้อยู่แล้วนะ เราก็มา test test ว่าจะฟิล์มด้านหน้าไหนลง ลงน้ำอ่าเอานิ้วแตะแตะที่จับแตะน้ำแล้วจับที่ฟิล์มเอาด้านที่เหนียวติดมือแช่น้ำ นะครับ ระหว่างที่ลงไปแล้วนะครับก็รอเขาจะยืดนิดนึงยืดตัวนิดนึงนะครับแล้วก็รีบขยับ เข้ามุมเข้าอะไรแล้วก็หา กระดาษกาวกั้น เพื่อไม่ให้เขาขยายตัวออกไปมากเกินไปเวลาเราพ่นน้ำยา การ วางฟิล์มไปแล้วเนี่ยมันอาจจะประมาณสิบวินาทีมีบวกมีลบแล้วแต่นะครับแล้วแต่ฟิล์มแล้วแต่ลายนะครับ มีบวกมีลบบางลายอาจจะแค่ พอลงไปแล้วมันเริ่มตึงตัวก็ก็พ่นน้ำยาเลยบางลายอาจจะต้องรอนานหน่อย มีบวกมีลบนะครับ เสร็จแล้วเราก็รีบพ่นน้ำยาพอพ่นน้ำยาเราต้องรีบชุบ เอียงชิ้นงานเล็กน้อยนะครับสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบห้าองศาแล้วก็ชุบลงไป ครับชุบแล้ว อยากจะดูดูดูใต้น้ำอย่างนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบยกขึ้นมา อย่าเพิ่งรีบยกรอให้ ลายฟิล์มเขาติดชิ้นงานดีก่อน นะครับ เราค่อยยกขึ้นมาอยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นทักมาได้เลย mamodsign ใกล้เซ็นทรัลชลบุรี ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สี่ เก้า เก้า สอง สี่